นายคำนูณ สิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความลงบน Facebook หัวข้อปฏิรูปตำรวจ 4 ปีแล้วแต่ยังไม่แล้ว กรรมาธิการพิจารณาร่างพรบตำรวจแห่งชาติทำงานกันมาแล้วเกิน 1 ปีเต็มนับจากที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภารับหลักการวาระหนึ่งเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2564 กรรมาธิการประชุมพิจารณาไปแล้ว 47 ครั้งนับจนถึงนัดล่าสุดเมื่อ 29 มีนาคม 2565 ที่ควรจะเป็นนัดสุดท้ายแต่เนื่องจากการทบทวนตัวร่าง 172 มาตราทางผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอปรับแก้บางประเด็นที่กรรมาธิการเห็นว่าไม่ใช่แก้ถ้อยคำหรือข้อความเล็กน้อยจึงต้องรับฟังความเห็นของผู้แทนกฤษฎีกาก่อน ร่างพรบนี้มีทั้งสิ้น 172 มาตราสรุปภาพรวมคร่าวๆ เบื้องต้นที่ได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรประจำกรรมาธิการได้ มีการแก้ไข 67 มาตราไม่มีการแก้ไข 105 มาตราเพิ่มขึ้นใหม่ 10 มาตรามีกรรมาธิการสงวนความเห็น 122 มาตรามีผู้แปรยติสงวนคำแปรยติ 79 มาตรา ดูเหมือนว่าเกือบเสร็จแต่ยังไม่เสร็จ ทราบว่ากรรมาธิการกำลังพิจารณาเตรียมนัดประชุมครั้งต่อไปอีกอย่างน้อย1ครั้งจะเป็นก่อนหรือหลังสงกรานต์ยังไม่แน่ แม้จะเป็นแค่1ปีในชั้นกรรมาธิการของรัฐสภาแต่หากนับจากจุดแรกที่ตั้งคณะกรรมการยกร่างพรบนี้เป็นกฤษฎีการูปแบบพิเศษที่มีท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานเมื่อเดือนเมษายน 2561 นับจนถึงบัดนี้ก็4ปีเต็มแล้วครับ4ปีแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จพูดได้แค่นี้จึงเหมือนใกล้เหมือนไกลอย่างไรไม่รู้คำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา